Now you're changing my mind. My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note.
โอเคก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมในเกม Roblox Map Blox Fruits ใช่ครับ Blox Fruits ผมแค่ไม่ค่อยได้เล่นเฉยๆดูเมื่อวานนี่ดูดิเวลผมโคตรเยอะ ช่วงนี้ผมขยันฟาร์มนะครับต้องตามเพื่อนให้ทัน <laughs> ฮึ่นี่ดู mastery ของ superhuman ดี เฮ้ยลืมปิดเสียงว่ะ ปิดเสียงเพลงไม่งั้นเพลงติดลิขสิทธิ์เนี่ยหรืออาจจะไม่มีลิขสิทธิ์ก็ได้เกมแบบบิ๊กแบงขนาดนี้เกมแบบใหญ่ๆขนาดนี้ โอเค นี่คือเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นผลปีศาจเห็นไหมนี่ครับนี่ Golden Sun Has นี่ Golden Sun Has ถามว่าผมไม่ได้มาจากไหนเหรอครับผมก็แค่เก็บกระดูกแล้วไปสุ่มกับพ่อค้าขายกระดูกเอ้ยพ่อค้ารับแลกกระดูก เอาไปสุ่มแล้วได้หมวกนี้มา คนอื่น เดี๋ยวมันกระตุกมาก เฮ้ยเดี๋ยวแม่งกระตุกเดี๋ยวขอโทษนะครับถ้าผมเล่นแล้วมันขัดใจใคร บินไปก่อน แล้วจะกลับไปเกาะแรก ให้เปลี่ยนผลปีศาจก่อน โอเค วันนี้จะมาทำอะไร ก็หาอะไรทำไปเรื่อย โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนนี้ถึงเกาะแรกแล้วกันโอเคตอนนี้เรามาถึงกันที่เรียบร้อยครับสำหรับเกาะแรก ตอนนี้จะเปลี่ยนผลปีศาจกันผมมีผลปีศาจถาวรนะครับ นี่ มันมีร้านรับกดผลอยู่นี่ นี่ผลมังกร ผมไม่ได้โปรโมทเขานะครับ เพราะเขาไม่ได้จ่ายไม่เป็นไร เขาไม่ได้จ่ายผม ก็ไม่ได้ว่าเขา แต่ ผม หาตามเฟซไปเลยครับหรือหาตามช่องดังๆที่เขารีวิวกันที่เขาบอกว่ารับกดผล นั่นแหละมันมีรับกดผล นี่ผลมังกรผมซื้อมาในราคา325 บาท เราจะมารีวิว skill เดี๋ยว skill Z นี่มันคือการใช้ bomb อย่างนี้ จะไปขอรีวิว skill X ต่อนะ มันจะจับแล้วก็สไลด์กับพื้นอย่างนี้ฮ่าฮ่า ส่วน skill ที่3กดค้างไว้ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วน skill ที่ 4 คนทุกคนคงรู้กัน ตุ้มไคโด ตุ้มอยู่ไหนอีกไหนไหนไหนอยู่ไหน นี่ เรียบร้อย skill ที่ 3 peak สุดดูนะ โอ้โห ยังกระเบิดนิวเคลียร์ เฮ้ย เดี๋ยว ผมถ้าผมแคปหน้าจอต้องทำไงเนี่ย print screen เหรอ โอเคช่างเถอะ ผมจะทำเป็นปกคลิปสักหน่อย ไม่รู้ได้ผลไหม แป๊บนึงนะ โอเคได้ผลไป วันนี้ผมจะมารีวิวผลมังกรนะครับคนอื่นอาจจะเคยรีวิวไปแล้วแต่ผมจะมารีวิวในฉบับส่วนตัวของผมเอง ผมไม่ฟาร์มอีกก่อนนึงแล้วแต่ผมไม่ได้กด set spawn point ไว้ เดี๋ยวผมปรับภาพมันต่ำกว่านี้ไม่กระตุกหรือไม่ต้องอะ ก็อย่างว่านะถ้าผมมีเพชรเยอะๆจะใหม่เดี๋ยวจะชวนเพื่อนไปลงดันผลแสงสักหน่อย เพราะทำไมเนอะ เราจะลงดันผลแสงแต่ผมเล่นไม่เก่งไงโอ้โหโดนเขาอัดเต็มที่เลย โอ้แม่งสุดยอดไปเลย โดนเขาอัด แม่งอัดเต็มที่ แม่งก็ยิ่งเล่นไม่เก่งอยู่ด้วยผมเล่นไม่ค่อยเก่งขอให้พีผลมังกรก็เถอะ ตอนนี้ผมใช้เผ่ามิงขั้น3นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมมาถึงเกาะนี่แล้วเรียบร้อย ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงใจกลางเกาะที่จะมีร้านสุ่มผลเดี๋ยวมันจะมาสุ่มผลกัน เอ้าทำไมผมได้ผลบาเรียไม่รู้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ยไม่ได้กดผิดกล่องเว้ยเอ้ยเอ้ามันมีกล่องไอ้นั่นบอกว่า เสียงผมเปลี่ยนไปเริ่มปวดท้องแล้วท้องเสียท้องอืดโอ้โห ท้องอืดไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวขอเก็บผลบาเรียไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ทำอะไร ว่าจะเอาไปลงดันสักหน่อยอู้ นี่อะไร อะไร อ๋อหมอนี่เพิ่ม damage 10% แล้วก็เพิ่มเลือด500ขีด ตอนนี้ผมซื้อ spawn ที่เกาะนี้แล้ว ถ้าภาพมันกระตุกไปก็ตรงนี้ นี่ภาพลื่นขึ้นมาเลยทันที ตอนนี้ผมเล่นแต่หาผมจุด set spawn ไม่เจอ เอ๊ะผมอยู่ตรงจุดไหนแล้ววะ โอเคลุมจัดการสกีก่อนเห็นหน้าแล้วมันไส้วะนี่ฮาคิตรงไงวะใครกลัวฮะ กูไม่ได้ใช้ผล สายโลเกียสักหน่อยนี่ ฮะ อะไร ทำไมเหมือนผมกลัวนะ เฮ้ยเล่นเหรอเล่นลิ้นเหรอ อยู่นะ อยู่นี่เหรอ ไหนไปไหนแล้ว ตัวไหนมันเล่นลิ้นตัวไหนมันเล่นลิ้น ตัวไหนมันเล่นลิ้นฮะ เล่นลิ้นเหรอ เออ เอาไปดิ รู้สึกแปลกๆว่ะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดลิวดิวอะไร ทำไมผมได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ นี่ใครรู้ก็ต้องบอกด้วยครับผมไม่รู้จริงๆขออภัยด้วย ฮะนี่อะไร เมื่ออย่าบอกนะเมื่อกี้คือบอส แล้วกูทำอะไรได้ ท้องกูเสียอีก แต่ช่างเถอะ ปั๊ม โอ้พอแล้วพอแล้ว โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ บาย